เกิดใหม่เพื่อไขชะตา บทที่สามสิบเก้า ครั้งนี้มาเมืองหลวงจะได้พบกับอันอ๋องหรือไม่ นางอยากพบอันอ๋อง อยากให้อันอ๋องชอบนาง อาศัยฝีมือของอันอ๋อง จะต้องหาวิธีแต่งนางให้ได้แน่ ฟู่หลงเคยนึกว่าอันอ๋องเป็นคนอิสระ ไม่แยแสโลก แต่หลังจากสวีจิ้นตายแล้ว เมืองหลวงเกิดความเปลี่ยนแปลงต่อเนื่อง ทำให้ทุกคนรู้ว่าอันอ๋องเป็นคนที่ลึกล้ำมากแผนการอย่างยิ่ง สำหรับสวีจิ้น คนทั้งสองแค่แอบมั่นหมายกัน นางร้องไห้บอกเขาว่าสถานการณ์บีบบังคับ ก็คงหลอกเขาให้ตัดใจได้แล้วกระมัง แต่เรื่องทั้งหลายยากจะมั่นใจได้ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ นางไม่รู้ว่าตนเองจะได้พบอันอ๋องหรือไม่ ใครให้นางเป็นสตรีกันเล่า นางไม่สามารถออกจากบ้านได้ง่ายๆ ทั้งยังไม่อาจไปจวนอันอ๋องเข้าหาเขาก่อน ได้แต่พนันสักครั้ง ถ้านางกับอันอ๋องถูกลิขิตให้ไร้วาสนาต่อกัน แต่งให้กับสวีจิ้นก็ไม่ได้ลำบากปานนั้น ตอนนี้สวีจิ้นโปรดปรานนาง หลังแต่งงานแล้วก็สามารถเตือนเขาอ้อมๆ หากเป็นเช่นนั้นก็เหนื่อยเกินไป เรื่องในราชสำนัก เรื่องแผนการลอบทำร้ายเหล่านั้น ถ้าไม่จำเป็น ฟู่หลงก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วย ดังนั้นยังคงแต่งให้อันอ๋องจึงจะดีที่สุดนึกถึงครั้งแรกในชาติก่อนที่พบกับอันอ๋อง สายตาของอันอ๋องหยุดอยู่ที่ใบหน้านาง ฟู่หลงก็รู้สึกลึกๆว่าขอเพียงได้พบกัน อันอ๋องจะต้องชอบนางแน่ ไม่ว่าจะเป็นสุยเยี่ยนที่ลุ่มหลง หรือสุยจิ้นที่ป่าเถื่อน สิ่งที่ถูกใจในแวบแรกที่เห็น ก็เป็นใบหน้าของนางไม่ใช่หรือ ขณะที่ครุ่นคิดเรื่อยเปื่อยอยู่นั้น ด้านนอกก็มีเสียงตีเกราะบอกเวลายามสองดังขึ้น ฟู่หลงสะดุ้งตกใจ รีบสลัดความคิดเหล่านั้นไป พลิกกายนอนหลับ ช่วงที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่นั้น นางก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อนางด้วยเสียงอ่อนโยนยิ่ง หนงหนง ฟู่หลงเปิดตาขึ้น สบเข้ากับดวงตารียาว เปี่ยมยิ้มของสวีจิ้น ฟู่หลงเคยชินเสียแล้วกับเรื่องการบุกรุกตอนกลางคืนของสวีจิ้น นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง ก็เพียงดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่าง ขมวดคิ้วมองเขา หนึ่งเดือนที่ไม่ได้พบกัน สวีจิ้นผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งยังดูคล้ำขึ้นด้วย สาวน้อยไม่ได้ตำหนิเขา กลับมองเขาด้วยดวงตาสุกใส จนสวีจิ้นใจอ่อนยวบขึ้นมา มองอะไรอยู่หรือ ฟู่หลงรู้ดีว่าถ้าอยากให้สวีจิ้นชอบนางจริงๆ ถึงขั้นนางทำผิดก็ไม่อาจตัดใจลงโทษนางได้ นางก็ไม่อาจจะเย็นชาใส่เขาได้ตลอด ทุกคนไม่ได้โง่ ถ้านางไม่แสดงท่าทางหวั่นไหวออกมา ภายหน้านางกับอันอ๋องได้ครองคู่กัน สวีจิ้นจะเชื่อในไมตรีจอมปลอมของนาง เชื่อว่านางจนใจจริงๆได้อย่างไร ดังนั้นนางจึงกัดริมฝีปากหลุบตาเอ่ย ดูเหมือนท่านอ๋องจะผอมลง คำสั้นๆไม่กี่คำนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องรักแม้แต่น้อย แต่กลับทำให้คนใจเต้นแรงได้ยิ่งกว่าคำพูดหวานหูใดๆ นี่เป็นครั้งแรกที่นางใส่ใจเขา สวีจิ้นบรรยายความรู้สึกนี้ออกมาไม่ถูก คล้ายกับปากคอแห้งผากจากการเร่งเดินทาง แล้วมีคนส่งน้ำชาอุ่นๆให้อย่างใส่ใจ ทำให้คนสบายใจทั้งกายและใจเขายื่นมือออกไป หมายจะกุมมือนางโดยไม่รู้ตัว ฟู่หลงหดมือเข้าผ้าห่มอย่างรวดเร็ว ถลึงตาใส่เขา ท่านอ๋องเคยรับปากข้าแล้ว ต่อให้มาเยือนก็จะไม่ทำเรื่องเสียมารยาท สายตาของนางแฝงแววตำหนิไม่พอใจไว้ กระเพื่อมไหวจนใจสวีจิ้นเต้นแรงขึ้น ยี่สิบกว่าวันมานี้ข้าเอาแต่วิ่งวุ่นแถบแม่น้ำเหลือง จะไม่ผอมได้หรือ ไม่ง่ายเลย กว่าจะทำธุระเสร็จ คาดว่าเจ้าคงเข้าเมืองหลวงแล้ว เลยเร่งรุดกลับมาทั้งคืน วันนี้ลอบเข้าเมืองหลวงเงียบๆ ไม่ได้เข้าวังรายงานก็มาหาเจ้าก่อน ฟู่หลงเชื่อคำพูดครึ่งแรกของเขา ถ้าสีจิ้นไม่ได้ลงมือด้วยตัวเอง เขาคงไม่ผอมลงเช่นนี้ คำพูดครึ่งหลัง นางครั้นจะแยกแยะจริงเท็จ ได้แต่เตือนเขาเสียงเบา ท่านอ๋องลำบากเช่นนี้ รีบกลับจวนไปพักผ่อนเถอะ ข้าจะคอยท่านที่บ้าน ท่านอ๋องไม่ต้องกังวลใจ พวกเจ้าไม่ได้เข้าเมืองหลวงมาหลายปี จวนหงไม่มีคนรังแกพวกเจ้าหรือ สีจิ้นไม่เชื่อนางเท่าไหร่ ฟู่ผินชวนกับฟู่ผินเหยียน สองพี่น้องต่างมีความสามารถ ควบคุมจวนเป็นระเบียบ เขากับสีเจียมีวรยุทธ์สูง ตอนกลางคืนบุกเข้ามาไม่มีปัญหา แต่ถ้าส่งสายสืบแฝงตัวเข้าจวนของทั้งคู่ จะต้องถูกคนพบเห็นแน่ ดังนั้นสีจิ้นจึงให้พวกเขาจับตามองฟู่หลงตอนอยู่ข้างนอกเท่านั้น ที่จริงถ้าไม่ใช่เพราะทางเขตจี้โจวเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงมากมาย สุยจิ้นก็คงไม่จับตามองอย่างใกล้ชิดเช่นนี้ สาวน้อยที่ชื่นชอบลาภยศอำนาจ เขาไหนเลยจะวางใจในตัวนางได้ ฟู่หลงก็ไม่แปลกใจที่สุยจิ้นถามเช่นนี้ ในเมื่อเขาต้องการจะแต่งนางก็ต้องสืบเรื่องจวนจิงหยางโหจนกระจ่างแล้ว นางยิ้มเอ่ย เหตุใดจึงมีคนอยากรังแกข้าด้วยเล่า ท่านอ๋องพูดจาเลอะเทอะเสียจริง อย่างมากก็แค่ทะเลาะกันเล็กน้อย ตามประสาพี่น้องเท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับครอบครัวสูงศักดิ์อื่นแล้ว ถ้าภายหน้าพวกฟู่เป่าไม่ได้เสียชีวิตไป จวนจิ่งหยางโหก็นับว่าเงียบสงบอย่างแท้จริง ไม่มีก็ดีแล้ว ถ้ามีใครรังแกเจ้า เจ้าบอกกับข้าได้เลย สายตาของเขาอ่อนโยน แต่วาจาวางอำนาจ ราวกับว่าเห็นนางเป็นคนของเขาแล้ว ฟู่หลงหดคอเข้าผ้าห่ม เห็นสุยจิ้นจ้องตานางไม่กระพริบ ก็ยกผ้าห่มขึ้นมา ปิดหน้าแดงเรื่อของนาง เตือนเขาอย่างกระฟัดกระเฟียด ท่านอ๋องรีบไปเถอะ ท่านอ๋องไม่ง่วง แต่ข้าง่วงแล้ว ท่าทางน่ารักเงอะงะเขินอายเช่นนี้ ทำให้สุยจิ้นกลืนน้ำลาย แทบอยากกระโจนเข้าใส่นาง แต่เขาจำต้องสะกดกั้นอารมณ์ไว้ หนงหนงอย่าเพิ่งง่วง พวกเราคุยกันสักพักก่อน ข้าได้ของดีอย่างหนึ่งมาจากซานตง เจ้าเห็นแล้วจะต้องชอบแน่ ของอะไรหรือ เจ้าโผล่หน้าออกมา ข้าก็จะบอกเจ้า สุยจิ้นยิ้มให้นาง ของที่เข้าตาท่านอ๋องคนหนึ่ง จนทำให้เขาเชื่อว่าสามารถนำมาเอาใจสตรีได้ จะต้องไม่ใช่ของธรรมดาแน่ ฟู่หลงได้แต่วางผ้าห่มลงช้าๆ ถลึงตาใส่เขาอย่างอับอายแกมโมโห สุยจิ้นชอบให้นางจ้องเขาเช่นนี้ โน้มตัวเข้ามาใกล้อีก เป็นนกแก้วตัวหนึ่ง ชื่อน่าฟังยิ่ง นั่นก็คือนกแก้วเขียวหน้าท้อแดง ขนบนร่างเป็นสีเขียวสดใสดุจหยกเขียว ส่วนคอกับหัวเป็นสีท้อแดง ข้าเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเจ้าต้องชอบแน่ ตอนเด็กฟู่หลงก็มีเพื่อนที่เลี้ยงนกแก้ว ตัวสีขาวหัวมีขนสีเหลือง น่ารักยิ่งนัก ตอนนี้ได้ยินสุยจิ้นเอ่ยเช่นนี้แล้ว นางอยากได้นกแก้วสีเขียวหน้าท้อแดงมากกว่า อดไม่ได้ที่จะชะเง้อมองด้านหลังของสุยจิ้น ท่านเอามาด้วยหรือ มันพูดได้ไหม สุยจิ้นยิ้มกว้างขึ้น หยิบปลอยผมของนางขึ้นมาพันเล่น ตอนที่เขาแตะขนสีแดงบนหัวของนกแก้ว สิ่งที่คิดก็คืออยากทำเช่นนี้กับนาง เปล่า ข้ารีบร้อนกลับมา กลัวว่าระหว่างทางมันจะถูกกระแทกจนป่วย จึงสั่งให้ลูกน้องค่อยๆขนกลับมา คิดว่าวันที่แปดน่าจะถึงเมืองหลวง เจ้าหาโอกาสออกจากจวน ข้าค่อยมอบให้เจ้าเงียบๆ ดีหรือไม่ กลับมาแล้วเจ้าก็ค่อยบอกผู้อื่นว่าซื้อมาจากข้างนอก ฟู่หลงโกรธที่เขาอมพนำไม่ยอมบอก ดึงผมกลับมาไม่ให้เขาเล่นแล้ว จะลอบให้ข้าได้อย่างไร ข้าออกจากบ้านก็ต้องมีสาวใช้ติดตาม ข้าไม่อยากให้ผู้อื่นรู้เรื่องของพวกเรา วางใจเถอะ ข้าจัดการไว้เรียบร้อยแล้ว สีจิ้นย่อมเตรียมการไว้พร้อม เจ้ากับครอบครัวไปไหว้พระที่วัดหยงไท่ ข้าจะส่งคนทำทีไปขายนกแก้ว เจ้าซื้อต่อหน้าทุกคนก็จะไม่มีใครสงสัยแล้ว นกที่สวยเช่นนั้น คนที่อยากซื้อคงมีมาก กลับขายให้ข้าคนเดียว ฟู่หลงเบะปาก ดังนั้นจึงเอ่ยว่าซื้อของต้องดูวาสนาด้วย เจ้าไปวัดก็พอ เรื่องอื่นไม่ต้องคิดมาก สีจิ้นหัวเราะ เอ่ยตัดบทนาง ชายหนุ่มเอ่ยสัญญาอย่างจริงใจยิ่ง ฟู่หลงได้แต่เชื่อเขา คุยกันสักพักก็เร่งให้เขาไป สีจิ้นกับหยิบกล่องเครื่องประดับหกเหลี่ยมที่ทำจากไม้ประดู่ฝังทองใบหนึ่งออกมาจากด้านหลัง โบกไปมาหน้าฟู่หลง ลุกขึ้นเอ่ย นี่เป็นของขวัญของเจ้า ข้าไปรอข้างนอก เจ้าแต่งตัวเสร็จแล้วค่อยเรียกข้า ช้าก่อน ท่านบอกข้าก่อนว่าของข้างในคืออะไร ฟู่หลงร้อนใจขึ้นมา สวีจิ้นเพียงกำชับให้นางแต่งกายให้สวยหน่อย คนผู้นี้ทำตัวลึกลับ พูดได้เพียงครึ่งทางก็หยุด ทำให้นางอยากรู้อยากเห็น ฟู่หลงทั้งโกรธทั้งสนใจ หลังจากสวีจิ้นออกไปแล้ว นางก็ลุกขึ้นย่องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า หลันเซียงได้ผ้าชุดกระโปรงที่จะสวมในวันพรุ่งนี้บนราวแขวนเสื้อไว้แล้ว เสื้อคลุมผ่าหน้าสีแดงอ่อน ปักลายเถาวัลย์ ขับใบหน้าแดงเรื่อของนางให้เย้ายวนกว่าเดิม ผมที่ปล่อยสยายก็ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ แฝงความเกลียดค้านไว้ ฟู่หลงรู้ว่าการปล่อยผมเช่นนี้ดูสวยกว่าการรวบผม แต่เหตุใดนางต้องทำผมให้สุยจิ้นดูด้วยเล่า นางนั่งลงที่โต๊ะประทินโฉม ม้วนผมเป็นมวยลวกๆ สุดท้ายเห็นแก่หน้านกแล้ว เสียบปิ่นดอกไม้สีชมพูหนึ่งอัน ติดต่างหูไข่มุกเพิ่มหนึ่งคู่ที่หู จะหลอกล่อเขา เช่นนั้นเมื่อเขาส่งของให้ นางก็จะรับไว้ ภายหน้าเมื่อตัดขาดกันแล้ว ค่อยส่งคืนให้เขาทั้งหมด ระบายลมหายใจแล้ว ฟู่หลงก็ลุกขึ้นเชิญสุยจิ้นเข้ามา ภายนอกมืดมิด สุยจิ้นมองเห็นนางไม่ชัด เข้าห้องแล้วเห็นฟู่หลงแต่งกายเช่นนี้ ทั้งแปลกตาและงดงาม สายตาเลื่อนออกจากหน้านางไม่ได้ หนงหนง เจ้าสวยยิ่งนัก สีจิ้นเอ่ยเสียงทุ้ม ดวงตาเรียวยาวมีแววชื่นชมที่ปิดไว้ไม่อยู่ ฟู่หลงหมุนกายไปนั่งที่โต๊ะวางน้ำชา หลุบตาไม่เอ่ยปาก สีจิ้นได้สติขึ้นมา เขาตรงไปนั่งที่เก้าอี้ข้างเตียง เปิดกล่องเครื่องประดับ วางไว้บนเตียง แล้วหันไปมองที่ฟู่หลง ความหมายชัดเจนโดยไม่ต้องเอ่ย คืนนี้เขาจะไม่ล่วงเกินนางแต่อยากเข้าใกล้นาง นางอยากรู้ว่าของในกล่องคืออะไร ก็ต้องมานั่งตรงนี้ บุรุษนั่งนิ่งเหมือนนั่งสมาธิ ฟู่หลงสบตากับเขาครู่หนึ่ง สุดท้ายก็สะกดกั้นความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหว กัดริมฝีปาก เดินไปทางเตียง ขณะที่ใกล้จะได้เห็นของในกล่องอยู่นั้น สุยจิ้นพันยื่นมือออกไปบัง มือของเขาใหญ่โตเสียจนปิดกล่องจนแทบไม่เหลือช่องว่าง ฟู่หลงหยุดเดินอย่างโมโห ถลึงตาใส่เขา ท่านอ๋องไม่อยากให้ก็ช่างเถอะ ข้าไม่อยากได้แล้ว ไม่อยากได้จริงๆหรือ สีจิ้นเลิกคิ้ว คล้ายอ่านใจนางออก ฟู่หลงอยากได้ แต่ไม่ยอมถูกเขาปั่นหัว หมุนกายทำท่าจะจากไป อย่าโมโหสิ ข้าก็แค่อยากอยู่ใกล้เจ้าอีกสักนิดเท่านั้น คืนนี้ไม่มีทางแตะต้องเจ้าเป็นอันขาด สีจิ้นรีบลุกขึ้นห้ามนาง ก้มหน้าหลอกล่อ เช่นนั้น ถ้าท่านแตะต้องข้าขึ้นมาเล่า ฟู่หลงไม่เชื่อ ก้มมองรองเท้าหุ้มข้อของเขาก่อนถาม นี่ สีจิ้นคิดอย่างจริงจัง เห็นมือน้อยๆของนาง บิดแขนเสื้อเล่น อดไม่ได้ที่จะยิ้มเอ่ย ถ้าแตะต้องเจ้า ตอนข้าข้ามกำแพงกลับไป ก็ให้หัวทิ่มตกลงมาดีหรือไม่ ฟู่หลงร้องเพ้ยใส่เขา สาวเท้าไปที่เตียง ในกล่องมีไข่มุกขนาดใหญ่ ประมาณเม็ดถั่วเหลืองเต็มกล่อง ส่องแสงเปล่งประกายระยิบระยับใต้แสงไฟ ฟู่หลงตาค้างไป นั่งลงบนเตียง ยกกล่องขึ้นมาวางไว้บนตัก ยื่นมือไปแตะไข่มุกเหล่านั้น ไข่มุกย่อมไม่มีอะไรแปลกใหม่ ฟู่หลงล้วนเคยเห็นไข่มุกขาว ไข่มุกดำ หรือไข่มุกสีชมพูมาแล้ว แต่กล่องไข่มุกที่สีจิ้นส่งให้นาง นอกจากสีดำและสีขาวแล้ว ยังมีไข่มุกสีแดงเจิดจรัสดุจเปลวเพลิง สีฟ้าดุจผืนฟ้าคราม และสีเหลืองอร่ามดุจแสงตะวัน สีทั้งห้ามารวมตัวกันแล้ว ต่างเปล่งประกายออกมา เรืองรองอร่ามตายิ่ง มีไข่มุกสีแบบนี้ด้วยหรือ ฟู่หลงบีบไข่มุกสีฟ้า ถามสีจิ้นอย่างไม่อยากเชื่อ สีจิ้นนั่งลงบนเก้าอี้ ยิ้มมองฟู่หลง สาวงามเช่นนาง ไข่มุกเช่นนี้ย่อมควรค่ากับนางยิ่ง โลกนี้กว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีเรื่องประหลาดใดที่ไม่มี เขาจ้องใบหน้างดงามของนาง ด้วยสายตาร้อนแรง ฟู่หลงกลับไม่สนใจเขาสักนิด ลูบไข่มุกเม็ดแล้วเม็ดเล่า ชอบจนวางมือไม่ลง สีจิ้นจ้องนาง นางก็เอาแต่จ้องไข่มุก เขาพลันโมโหขึ้นมา ล้วงเอาด้ายห้าสีในอกออกมาส่งให้นาง จะฉลองเทศกาลตวนอู่แล้ว เจ้าร้อยด้ายอายุยืนให้ข้าเถอะ ฟู่หลงไม่อยากแบ่งไข่มุกให้เขา ยกมือปิดกล่องเครื่องประดับพลางตำหนิ ท่านอ๋องเป็นชายฉกรรจ์คนหนึ่งแล้ว ยังจะสวมด้ายอายุยืนไปทำไม ถูกคนเห็นแล้วจะเป็นที่ขบขันเอาได้ มีแต่เด็กเล็กกับพวกสตรีที่สวมกัน มีบุรุษคนใดสวมด้ายห้าสีที่ข้อมือบ้างเล่า สีจิ้นมองออกถึงความขี้เหนียวของนาง หัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก ไข่มุกตั้งกล่องหนึ่ง เจ้าแบ่งให้ข้าห้าเม็ดไม่ได้หรือ อย่าซุกซ่อนอีกเลย ดึกมากแล้ว เจ้ารีบร้อยให้ข้าเส้นหนึ่ง ข้าก็จะไปทันที ภายหลังตอนนอน ข้าก็จะสวมไว้ ตอนกลางวันก็จะเก็บไว้กับตัว ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกคนเห็นเข้า เขารบเร้าหลายครั้ง ฟู่หลงปัดต่อไปไม่ได้ เลือกไข่มุกออกมาห้าเม็ดอย่างไม่เต็มใจ ก้มหน้าร้อยด้ายห้าสีให้เขา สิบนิ้วของนางเรียวยาวขาวผ่อง เล็บเป็นสีชมพูจางๆ ร้อยด้ายห้าสีอย่างคล่องแคล่วน่ามองยิ่ง สีจิ้นมองแต่มือนาง ผ่านไปสักครู่ค่อยเลื่อนสายตาขึ้นไป ใต้ม่านโปร่งเขียว สีหน้าของสาวน้อยจริงจัง ท่าทางสุขุมเรียบร้อย เพราะผมของนางถูกรวบไว้กลางศีรษะ ยามนี้เมื่อก้มหน้า คอของนางก็โค้งลง เป็นเส้นสายงดงาม ขาวผ่องดุจหยก ทำให้คนอยากทิ้งร่องรอยไว้บนผิวของนาง ยิ่งอยากมองตามปกเสื้อของนางลงไป ดูผิวเนื้อที่ซ่อนอยู่ใต้ร่มผ้า ม่านผิวไหวตามสายลม สาวน้อยงามหยดย้อย นุ่มนวลอ่อนโยน สีจิ้นยากระงับอารมณ์ได้ กุมมือนางสัญญา หนงหนง หลังจากพวกเราแต่งงานแล้ว ข้าจะต้องดีต่อเจ้า ฟู่หลงหยุดดิ้นรน ถอนสายตากลับมาจากใบหน้าเขา เอ่ยเสียงต่ำ ให้ข้าร้อยเสร็จก่อน สีจิ้นยิ้มพลางปล่อยมือ เมื่อฟู่หลงร้อยเสร็จแล้ว เขาก็ยื่นมือมาให้นางอย่างหน้าด้าน เจ้าสวมให้ข้าหน่อย หลังมือและข้อมือของเขาขาวสะอาด ในความงามแฝงไปด้วยความทรงพลัง ฟู่หลงมองนานขึ้นเล็กน้อย ค่อยผูกด้ายกับข้อมือให้เขาอย่างแผ่วเบา ผูกด้ายอายุยืนแล้ว ต้องอวยพรสักหน่อยด้วยไม่ใช่หรือ สีจิ้นเอ่ยเตือนเสียงอ่อนโยน ฟู่หลงมองด้ายอายุยืนที่นางร้อยขึ้น เงียบไปครู่หนึ่งค่อยเอ่ย ตามที่เขาต้องการ ขอให้ท่านอ๋องสุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งอายุยืนนาน สีจิ้นไปแล้ว ฟู่หลงนอนไม่หลับอยู่บ้าง ที่จริงนางกับสีจิ้นก็ไม่ได้มีความแค้นลึกล้ำอะไรกัน ตลอดสองชาติ ฟู่หลงโมโหสีจิ้นแค่สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือ การที่เขาเย็นชาไม่รู้จักทนุถนอมสาวงาม แต่นางเคยหย่ามาก่อน สีจิ้นจะไม่ชอบนางก็เป็นเรื่องปกติ เรื่องที่สองก็คือ การที่เขาจะดูรอยบุ๋มเล็กๆของนางให้ได้ นี่ก็ไม่นับว่าเป็นเรื่องผิดใหญ่โต ที่จริงถ้าสีจิ้นไม่ได้เย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ฟู่หลงกลับรู้สึกว่าเขาคล้ายพี่ชายในตอนเด็ก ชอบกลั่นแกล้งหยอกล้อนาง แม้จะรำคาญ แต่ก็ไม่ถึงขั้นชิงชัง เรื่องที่สามก็คือ ชาตินี้เขาเกาะแกะนาง จะขอนางแต่งงานให้ได้ แต่สีจิ้นทำเช่นนี้ เพราะหลงใหลความงามของนาง อย่างไรเสีย สีจิ้นก็ไม่เคยบีบบังคับนางจริงจังมาก่อน พอฝืนนับได้ว่าเป็นสุภาพบุรุษครึ่งหนึ่งอยู่ ไม่ชอบแต่ก็ไม่ได้เกลียด ฉะนั้นนอกจากการลอบด่าเขาให้ไปตายในตอนโกรธจัดจริงๆ ฟู่หลงก็ไม่ได้คาดหวังให้สุยจิ้นตายก่อนวัยอันควร เป็นสามีภรรยาคืนเดียว ผูกพันกันชั่วชีวิต สิ่งที่นางหวังที่สุดก็คือให้สุยจิ้นเป็นท่านอ๋องเจ้าสำราญ ร่ำรวยเสเพไปเรื่อย อายุยืนหลายร้อยปี ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เช่นเดียวกับสุยเยี่ยน แต่นางก็เป็นแค่สตรีที่ถูกขังอยู่ในเรือนหลัง เรื่องภายนอกโดยเฉพาะการแข่งแย่งกันระหว่างองค์ชาย ท่านพ่อยังไม่กล้าสอดมือเข้าไปยุ่งด้วย นางก็ยิ่งไร้หนทาง ถ้าภายหน้าแต่งให้กับสีจิ้น ย่อมต้องทุ่มเทสุดแรงเพื่อคุ้มครองเขา มิเช่นนั้น นางก็ได้แต่หวังให้ได้อายุยืนเส้นนั้น ช่วยคุ้มครองเขาได้จริง พลิกกายไปมา ค่อยหลับไปตอนเที่ยงคืน ตอนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าร่างกายท่อนล่างผิดปกติ เมื่อยื่นมือไปคลำดูก็ลูบติดเลือดแดงฉานขึ้นมาดังที่คาด ฟู่หลงถอนหายใจอย่างเศร้าสร้อย ยากนักที่ท่านแม่จะรับปากพานางไปหอเฟิ่งไหลอี ตอนนี้ก็ไปไม่ได้แล้ว รอบเดือนของนางมาตรงเวลา แต่วันแรกท้องจะปวดรุนแรง ไม่ว่ารักษาอย่างไรก็ไม่ดีขึ้น ฟู่ซวนมาหาแต่เช้า คิดจะไปหามารดาที่เรือนด้านหน้า พร้อมกับพี่สาว พอรู้ว่าฟู่หลงไม่สบาย ฟู่ซวนก็ให้นางนอนพักบนเตียง ตนเองไปที่เรือนด้านหน้า ท่านแม่ พี่สาวมีรอบเดือน เช้านี้ก็ไม่ต้องไปคารวะท่านย่าแล้วใช่หรือไม่ เฉียวซื่อประหลาดใจอยู่บ้าง แต่พอคำนวณวันเวลาแล้ว ก็เห็นว่ารอบเดือนของบุตรสาวควรมาในสองสามวันนี้จริงๆ นางจึงยิ้มเอ่ย ไม่ต้องหรอก ท่านย่าเอ็นดูพวกเรา ไม่ตำหนิหรอก กินข้าวเสร็จแล้ว แม่พาซวนซวนไปหอเครื่องประดับก็แล้วกัน นางไม่อาจละเลยบุตรสาวคนหนึ่ง เพราะบุตรสาวอีกคนหนึ่งไม่สะดวกออกจากบ้านได้ รอพี่สาวหายดีแล้วค่อยไปเถอะ ข้าอายุยังน้อย เดิมก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มอยู่แล้ว ฟู่ซวนปฏิเสธ บุตรสาวคนเล็กรักหนังสือไม่รักสวยรักงาม เฉียวซื่อยิ้มพลางหยิกแก้มนาง ได้ แม่จะให้พี่ชายเจ้าไปร้านหนังสือ เลือกตำราดีๆหลายเล่มให้เจ้าก็แล้วกัน ได้ยินคำพูดนี้แล้ว ดวงตาของฟู่ซวนค่อยปรากฏแววสดใสตื่นเต้น อย่างที่เด็กอายุสิบขวบควรมีขึ้น หลังกินข้าวเสร็จแล้ว ฟู่ซวนก็ไปคุยเล่นกับฟู่หลง เฉียวซื่อยุ่งอยู่กับการช่วยหาเรือนให้ลูกสาวกับลูกเขย ทางฝั่งหลินซื่อไม่ต้องการให้นางช่วยเหลือ นางก็ไม่เสนอตัวเข้าไปร่วมวงด้วย ขณะที่ฟู่หลงอยู่บ้านพักผ่อน สุยจิ้นก็เข้าวังด้วยท่าทางเหน็ดเหนื่อย การประชุมขุนนางตอนเช้าเลิกไปแล้ว เขาจึงตรงเข้าไปรายงานที่ตำหนักฉงเจิ้งเลยจักรพรรดิเจียเหอกำลังตรัสอยู่กับรัชทายาท ได้ยินขันทีใหญ่หวั่นฉวน รายงานว่าสู้อ๋องขอเข้าพบ พระพักตร์ก็ฉายแววยินดีขึ้น รีบให้เขาเข้ามา หวั่นฉวนค้อมกายถอยออกไป รัชทายาทก็มีสีหน้ายินดี ครั้งนี้น้องสี่ไปตรวจงานตั้งเดือนกว่า ตากแดดตากลม ช่างลำบากเขาเสียจริง จักรพรรดิเจียเหอชมบุตรชายคนที่สี่อย่างไม่ปิดบัง ในบรรดาพวกเจ้าทั้งหลาย เจ้ามีฐานะเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไป ไม่สะดวกต่อการออกจากวัง เจ้ารองก็เอาแต่กินดื่ม จนเรายังสงสัยว่าเขายังจะขี่ม้าไหวอยู่หรือไม่ เจ้าห้าเจ้าหกก็ยังเด็กอยู่ เราจึงได้แต่ให้เจ้าสี่ออกไปทำงานข้างนอก รัชทายาทยิ้ม พลางเอ่ยรับว่าใช่ ในใจกลับขมขื่น เขาเป็นบุตรชายคนโตที่เกิดจากภรรยาเอก อายุครบหนึ่งขวบก็ได้บันทึกยศเป็นซื่อจือ หลังเสด็จพ่อขึ้นครองราชย์ก็กลายเป็นรัชทายาทอย่างชอบธรรม คล้ายว่าได้รับความโปรดปรานเหลือล้น แต่มีน้อยคนนักในวังที่จะรู้ว่าน้องสี่จึงจะเป็นบุตรชายที่เสด็จพ่อเอ็นดูที่สุด เพราะน้องสี่เป็นองค์ชายคนแรกที่เกิดหลังจากเสด็จพ่อขึ้นครองราชย์ เพราะหน้าตาเขาคล้ายคลึงกับเสด็จพ่อยิ่ง เพราะเขาอายุยังน้อยก็เป็นแม่ทัพหนุ่มที่ออกรบสร้างบารมีให้แก่แว่นแคว้นต้าเว่ย มีเสียงฝีเท้าดังขึ้น รัชทายาทยิ้มมองไป สวีจิ้นไม่มองซ้ายขวา เข้ามาแล้วก็คุกเข่าข้างหนึ่งให้จักรพรรดิเจียเหอ ลูกคารวะเสด็จพ่อ คารวะรัชทายาท
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ